ค่ะกลับเข้ามาช่วงนี้นะคะเรามาคุยกันต่อเรื่องของดอยตุงโมเดลหรือว่าดอยตุงสไตล์ที่หลาย ๆ ประเทศนำไปเป็นแบบอย่างหรือว่าต้นแบบในการพัฒนาประเทศนะคะ ที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าณปัจจุบันนี้นะคะทางองค์การสหประชาชาติเขายอมรับทางสหประชาชาติทั้งหลายเนี่ย
ครับ ใช่ยอมรับเป็นโมเดลเลยเป็นโมเดลของ
ยอมรับ เป็นโมเดลที่จะเข้าไปแก้ปัญหา
การรูปแบบของการพัฒนาแบบยั่งยืน
ค่ะ
ที่ทั่วโลกสามารถยืมไปใช้ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเป็นโมเดลนี้เนี่ยคุณชายที่นั่งอยู่ข้างๆนี่นะฮะก่อนที่เราจะได้กินกาแฟดื่มกาแฟกันง่ายๆนี่นะฮะถ้วย
ค่ะ กาแฟดอยตุง
เดินเข้าไปก็สั่งก็ได้ทานนี่นะครับคุณชายเนี่ยต้องเดินด้วยเท้าทั้งภูเขานะ
<laughs> ค่ะ อืม
กว่าที่จะได้เกิดมาเป็นกาแฟเกิดมาเป็นพืชต่างๆใช่ไหมครับ
ต้องลงสำรวจทำกันบ้าน
ที่จะให้ชาวบ้านมีกินมีใช้คุณภาพชีวิตที่ดี
ถูกต้องฮะ
ครับท่านต้องไปเดินภูเขาเลยนะ
เขาเดินภูเขาพวกนี้นะตอนแรกๆที่ผมเข้าไปนี่ผมเปลี่ยนบัตรประชาชน
ครับ
ชื่อนายสมชาย
ค่ะ
เพราะเขาเรียกคุณชายคุณชาย
ค่ะ
ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นคุณสมชาย
เพราะอะไรอะ
คุณสมชาย
ค่ะ
อ้าวคุณบนดอยตุงนี่แต่ก่อนนี่มี กองกำลังอยู่3กอง
กอง
ค่ะ
กำลัง
ขุนสา
กองกำลังของคุณสา
กองกำลัง
ของว้า
ค่ะ
ว่า
ของ กงมิงตัง
ค่ะ
ใช่ไหมพวกนี้ถือปืนหมด
อันตรายพอดูเลยแต่ก่อนนี้
ถือปืนหมดมีปืนขายอยู่บนนั้นมีฝิ่นฝนขายกันลูกขนาดนี้ฝิ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะที่อาคารอเนกประสงค์นี่ที่ไปจอดที่นี่ย้อนหลังกลับไป20 กว่าปีนี่เอง 30 ปีนี่เอง
ย้อนหลังกลับไปโหเต็มเลย 20 กว่าปีที่แล้วค่ะ
แล้วคุณสมชายก็เดินถือปืนพกปืนไหม
ไม่ได้แล้วผมก็ไปขอยื
อ๋อขอยืม
มรถของชลประทาน
ครับ
ค่ะ
นะเบอร์4231ผมยังจำเบอร์ได้เลยแล้วมีชปนะครับมีตัวพญานาค
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วผมก็บอกว่าผมเป็นนายช่าง
ค่ะแฝงตัวเข้าไป
ครับ
แต่งตัวเข้าไปนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ไม่แต่แต่งตัวธรรมดาเนี่ยใส่หม้อห้อมเนี่ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ขับรถสีแสดเนี่ย
อืมค่ะ
เอาจากคุณรุ่งเรืองจุรชาติผมจำได้เลย
อ๋อทิบดี
แล้วผมก็ยืมมาเนี่ยแล้วก็ไปขับบนนั้นเพื่อไป
ครับ
ก็ถูกไอ้พวกทหารพวกเนี้ยหยุดรถผมถามว่าผมเป็นใคร
อืม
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 เขาบอกผมชื่อนายสมชาย
ค่ะ
ครับ
แล้วคุณทำงานที่ไหนบอกผมชลประทานเป็นนายช่างชลประทานเขาถามมาทำอะไรบอกว่ามาหาน้ำให้ชาวบ้านบนนี้
ครับ
อืม
โอ้ยดีมากดีมากไปได้เลย
ค่ะ
เนี่ยไอ้นี่รอดตายเพราะใช้คำว่า
อืม ครับ
นายสมชายแล้วเป็นนายช่างของชลประทาน
ค่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นหม่อมราชวงศ์ดิษฐ์นัดดานี่
คงไม่ได้อยู่ตรงนี้วันนี้แล้วครับ
<laughs> เพราะว่าที่นั่นเป็นกองกำลังอาวุธ
นะ
ค่ะ
แล้วก็น่ากลัวมากนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างบ้านหินแตกที่ผมเคยไปทำข่าวนะก็เป็นแหล่ง
ก็ทุกอย่างเนี่ยมัน
กองทัพใหญ่มากของคุณสา
เลื่อนจากนี่ไปต่างๆนาเนี่ยคาราวานต่างๆนาเป็นร้อยตัว
ใช่ไหม ผ่านมา
ค่ะ
มาไปผ่านทางด้านนี้เนี่ยค่าขนส่งเกือบจะเรียกว่าทุกหลังคาเรือนบนดอยตุงนี่นะ
ตรงนี้ ครับ
ค่ะ
ต้องเกี่ยวกับยาเสพติด
เกี่ยวข้อง
คือ
ครับ
ทั้งนั้นแหละ
ไปถึงอาณาจักรของขุนสาของกองกำลังคนที่เขาเป็นขาใหญ่ในการค้า
ครับ
ชนกลุ่มน้อยใช่
ยาเสพติด ในที่นั่นไปเพื่อที่จะไปดูปัญหาจริงๆไปดูสภาพจริงๆค่ะ
ใช่ครับพอไปดูสภาพเองแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าเขาจนไม่รู้จะจนยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเขาเองเขาไม่มีบัตรประชาชนอีก นะครับตอนนี้เมื่อไปดูเสร็จแล้วเนี่ยสมเด็จย่าท่านอยากจะปลูกป่าบนดอยตุงเนี่ยดังนั้นเราก็ต้องทำวิธีการว่าทำยังไง
ค่ะ
ให้ทำให้ได้จึงได้ถามว่า ไปเรียนรู้จากชาวบ้านทั้งหมดว่ารายได้เขาเนี่ยต่อคนตอนนั้นน่ะตกประมาณ 3,772 บาท
อืมต่อคนนะคะต่อปี
ต่อคนต่อปีต่อคนต่อปี
ต่อคนต่อปี
นะคะ
ฮะต่อคนต่อปี
อ๋อครับ
ต่อปีด้วยนะคะ
นะฮะต่อคนต่อปี
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาวางแผนว่าถ้ามาปลูกป่าแล้วเนี่ยใช้เวลา30 เดือนโดยเริ่มต้นเดือนเมษายนนะฮะ
ครับ
มันก็จะผ่านหน้าฝนเนี่ย3 ปี แล้วถ้าเราปลูกป่าภายในฝันหน้าฝน3 ปีที่เทวดาให้น้ำเรามาเนี่ย
ค่ะ
อืม
เพราะเราไม่มี irrigation ไม่มีน้ำหยดไม่มีอะไรต่ออะไรใช่ไหม
ครับ มีเทวดาดูแล
เราก็ต้องเทวดาเลี้ยงอย่างเดียว
ฮะ
ถ้าเราไม่สามารถปลูกป่าใน3 ปีให้มันเกิดได้คุณไม่ไร้ด้วยฝีมือคุณจะต้อง
อืม
ขอโทษเตะลงไปจากดอยไปเลย
อืม
อืม
ไม่ควรจะสมควรจะอยู่ที่นี่
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นในการปลูกป่าแบบนี้ปั๊บเนี่ย90 พระชนษาของพระองค์ท่านนี่เราก็ต้องมาคิดว่า เอ๊ะผมจะหาเงินที่ไหน
อืม
อืม
ใช่ไหมผมก็เลยว่าอ้าวใน90พระชนษานี่ปี1990เนี่ย ตอนนั้นมันปี87 ผมก็เลยบอกว่า
ครับ
หาเงินเนี่ยทำยังไงจะหาเงินได้ก็มาปลูกป่า 9,900 ไร่
อืม
ถวายท่านไหม99
อืม
แปลง90พระชนษาเลข 9คนชอบอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
ใช่ไหมผมก็เลยไปลองเสี่ยงดูถามผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
แล้วบอกว่าแปลงหนึ่งเนี่ยที่ป่าไม้บอกผมเนี่ย 3,000 บาท
อืม
อืม
นะถ้าร้อยไร่เนี่ยมันก็
ครับ
300,000 บาท
ครับ
อืม
นะครับ
โอ้โหถูกมากๆค่ะ
3,000 บาทนี่นะร้อยไร่
ค่ะ
ผู้ว่าก็บอกเดี๋ยวเขาไม่มีปัญหาเลยเขามีเงินที่จังหวัดนี้จะมา
อืม
ผมก็เลยไปบอก30ตอนนั้นมี73จังหวัด
อืม
อืม
ก็ได้73จังหวัดมี14กระทรวง
ครับ
ก็ไปพูดกับรัฐมนตรีต่างๆนากระทรวงต่างๆนาเขาก็ยินดีให้แต่ละกระทรวง 300,000 บาททำไมจะไม่ให้
ค่ะ
อืม
ดูแล30เดือนอ่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วป่าจะขึ้นมา 9,900 ไร่เพื่อ 90 พระชนษาท่าน
โอ้โหยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ
แล้วเงิน 3,000นี่ก็เอาไปให้ชาวบ้าน
ใช่
ที่มีรายได้3,700
นั่นแหละให้เข้ามา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ปลูกป่ากันกับเรา
ท่านยังขาดทุนอีก 700
ใช่ไหม ไม่ใช่จะไม่
ให้ได้3,000
เป็นไรไง
อืม
ไม่มีปัญหาเพราะอะไรไหมเราก็ไปสร้างเรื่องป่าเศรษฐกิจด้วย
อ๋อ
ค่ะ
เพราะถ้าประกาศนี่ถ้าทำเราป่าขึ้นมาแล้วเนี่ยที่ผมเล่ายาวเรื่องนี้นะและอยากให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจเพราะว่าณวันนี้ปัญหานี้ยังมีในประเทศไทยอย่างมหาศาล
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วทำไมไม่เรียนรู้จากเรา
มีแต่คน ตัดไม่มีคนปลูก
อืม
ครับ
จริงๆตอนนั้นเนี่ยต้องการเป็นกลวิธี
ฮะ 3ปีเอง
ก็3 ปีไง
ที่จะ
3 ปี
ใช่ไหม
ค่ะ
ให้ผ่าน3ฝนและต้นมันก็จะอยู่ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็ไปได้แล้วใช่ไหมแต่ปัญหา
รากก็ช้ำ
มันก็คือว่าเมื่อเราไปทำอย่างนี้บนที่ทำกินชาวบ้าน
อืมเขาก็ไล่ท่านออกจากดอยดีครับ
ก็ใช่สิครับ
อืม
ใช่ไหมฮะท่านก็มายึดที่เขา
แต่ทำไงที่จะไม่งั้นผมจึงไม่ใช่นี่ไง
อืม
ผมก็เลยไปสร้างไอ้เรื่องเกี่ยวกับป่าเศรษฐกิจ
ครับ
3,600 ไร่
ค่ะ
อ่าครับ
ขึ้นมา
หมายความว่าเป็นกลวิธีให้เขามาปลูกป่าของเขาในพื้นที่เขาเองนะคะให้เขาดูแลด้วย
เพื่อมาเป็น buffer ใช่
แล้วหากินในป่าได้
ให้ในที่เขาแล้วเราจ้างเขาไม่ใช่
ค่ะ
อืม
เราเปลี่ยนเขาจากเกษตรกรมาเป็นเกษตรกรรับจ้าง
ค่ะ
ครับ
มารับจ้างเราทำเรื่องแมคคาเดเมียกาแฟอย่างที่
อืม ค่ะ
อืม
ลุงจามพูดเมื่อกี้นี่แหละ
แมคคาเดเมียนี่กิโลละ
ตัวเขาก็มีอาชีพด้วยนะคะ
ก็ใช่ไง
ค่ะ
เท่าไหร่ฮะแมคคาเดเมีย
ฮะ 1,600 ฮะ
ถั่วแมคคาเดเมีย
กิโลละ1,600นะครับ
โอ้โหปัจจุบันนี่กระป๋อง
เป็นถั่วที่แพงที่สุดในโลก
<laughs> ดิฉันจะซื้อกินทีนึงก็กระป๋องละเป็นร้อยนะคะ
ใช่ไหมอืม
ก็นี่เป็นถั่วที่แพงที่สุดในโลก
แต่ส่งออกอะไรแล้วก็ขายในประเทศอะไร
อ่า
ในโลกนี่นะในโลกนี้แต่ก่อนนี่เมื่อประมาณ
ได้อีก
25-26 ปีที่แล้วที่ผมทำ research มาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันมีแค่ 8,000 ตัน
อืม
แล้วก็ประมาณ 4,000 ตันนี่มาจากฮาวาย
ครับ
ค่ะ
และอะไรที่ปลูกที่ฮาวายเนี่ยเห็นไหมสับปะรดเนี่ยทำไมแต่ก่อนที่ฮาวายนี่โด่งดังและเดี๋ยวนี้กลายเป็นเมืองไทย
อืม
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าถ้าฮาวายปลูก แมคคาเดเมียได้ปลูกกาแฟได้ทำไมเมืองไทยจะปลูกไม่ได้ผมก็เลย
ปลูกได้เมืองไทยก็ปลูกได้
ค่ะ
อ่า
เอาพวกนี้มาลอง
ครับก็เลยมีรายได้กิโลละ1,600
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ รายได้เนี่ยต่อคนนี่นะ
ครับ
3,700 กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ต่อคนนี่นะตกประมาณ 40,000 บาท 30,000 กว่าบาท 10 บาท
1,600 นี่กระเทาะเปลือกยัง
ก็ซ้อนแล้วสิครับ
กระเทาะแล้วใช่ไหมอืม
ก็ทอดหมดแล้วเปลือกเราไปเผาไฟเป็นไฟ
ครับ
นะครับไอ้
ที่หุ้มอยู่ฮะ
เปลือกนอกเนี่ยเอาไปคลุมโคลนกลายเป็นหน้าดินต่อไป
ฮะ อ๋อครับ
อืม
ไม่มีอะไรเสียเลย
อืมทีนี้ก็มี
ใช้ทุกสิ่ง
ก็พอป่าทำกินใช่ไหมมีป่าแล้วยังมีป่าทำกินก็มี
ครับแล้วมีเศรษฐกิจไง มีป่าเศรษฐกิจ
ป่าเศรษฐกิจที่แพงๆนี่นะแล้วก็ยังมีกาแฟ
อันนี้ป่าเศรษฐกิจ อันนี้เนี่ย ฮะเนี่ยลวกเนี่ยตอนนี้หลังจาก20
อืม
ปีแล้วตอนนี้มันอยู่ได้ละพอ
อืม
อืมครับ
อยู่ได้แล้ว ชาวบ้านก็กลายมาเป็นเจ้าของแล้ว
อืม
ค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมแต่เขาต้องเช่าที่เรา
ครับ
เพราะที่นี้เป็นที่ของรัฐบาล
อืม
ผมทำเป็นให้เป็นตัวอย่างให้รัฐบาลดูถ้ารัฐบาลเห็นชอบอีกหน่อยก็เป็นกฎหมายออกมาแล้วให้เช่าอันนี้เพื่อทำอย่างนี้ได้
ครับ อืม ว่า อืม
ค่ะ
พื้นที่คืนมาเนี่ยจากป่าเนี่ยเราได้พื้นที่คืนมา 60% เป็นป่าเศรษฐกิจสัก
อืม ครับ
20% เป็นป่าใช้สอยอยู่ใกล้ๆบ้าน
ฮะ
ตัด1กิ่งออก2กิ่งตัด2กิ่งออก4กิ่งไอ้นี่ป่าใช้สอย
ฮะ
นะครับอีกประมาณ
ค่ะ
10% แล้วก็อีก 10% เนี่ยเป็น
อืม
ที่อยู่อาศัยเขาเนี่ย
อืม
และนั้นในการแก้ไขเรื่องป่าเนี่ยซึ่งท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืม
ยอมรับโมเดลดอยตุงเรื่องนี้แล้วนี่เป็นโมเดลของดอยตุงของประเทศไทยแต่อันเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยเรื่องอัฟกานิสถานหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรากำลังคุยกันหรือ
ครับ
ค่ะ
ที่
อืม
พม่าเนี่ยมันเรื่องเกี่ยวกับสหประชาชาติ
อย่างของดอยตุงนี่ต่างกับเขาใหญ่ไงฮะ
ค่ะ
เขาใหญ่คืออะไรครับทำอะไรครับ
ป่าเหมือนกันนะมีรีสอร์ทนะฮะ
เอา อันนี้พูดผมไม่ได้ครับ
ค่ะอันนี้คนละเรื่องเลยคำว่า
<laughs> ครับ ทีนี้หลังจากนี้พอโมเดลตัวนี้สำเร็จประชาชนก็อยู่ดีกินดีแล้วก็หวงแหนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ไปไล่ชาวบ้านออก
แบบก็ อยู่แบบยั่งยืนจริงๆอยู่แบบยั่งยืนคืออยู่กับป่าที่เขาก็ดูแล
เออ ใช่ คอยเก็บ
ทำมาหากินได้
คอยเก็บไอ้ถั่วแพงๆนี่นะใช่
ใช่ฮะ ฮะ
ค่ะ
ไหมคอยเก็บกาแฟ
ใช่
ค่ะทำกินได้ระยะยาวทีนี้ก็จะสอดคล้องกับที่ท่านผอท่านคุณชายบอกมาว่า
ใช่ไหมครับอืม
ทางรัฐบาลเองก็เห็นในเรื่องของการทั้งสร้างอาชีพสังคมใช่ไหมคะจะ
เออคุณ จะรับไป
ฮะ
รับไปอันนี้มองถึงเรื่อง ภัยพิบัติเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆประเทศเราเพิ่งผ่านพ้น น้ำท่วมมานะคะแล้วก็แผนหนึ่งของรัฐบาลต้นน้ำเนี่ยก็จะมีการปลูกมีแผนปลูกป่าระยะยาวด้วย
อืม
ค่ะ
ไม่ใช้สูตรนี้ไหม
ใช้สูตรเดียวกันไหมคะ
อันนี้ผมคิดว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านได้รับบทบาทอันนี้ไปแล้วก็ดีแคลร์ว่าจะใช้ดอยตุงโมเดลเรื่องการปลูกป่าเนี่ย
ค่ะ
ท่านพูดเมื่อวันที่ 14 มกราคมปีนี้เอง
อืม
ว่าให้รัฐบาลเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเอาโมเดลอันนี้ไปทำ
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็กำลังเริ่มกันทำ
ค่ะ
กำลังตกลงกันเนี่ยหลังจากวันที่เมื่อวานนี้2
อืม
วันที่แล้วนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปเปิด
ครับ
งาน 8 นาฬิกาวันที่ 8 เพื่อ 80 ชนสาและปลูกกล้าทั้งหมดที่จะลงดินเนี่ย800
อืม
ล้านกล้า
ค่ะ
ท่านเริ่มแล้วหลังนั้นอีกไม่นานอีกไม่กี่วันภายในเดือนนี้คงจะต้องมีประชุมเรื่องนี้อีกทีเรื่องการปลูก
ครับ อืม
ค่ะ
ป่าเนี่ย
ค่ะ
อืม
และตอนนี้จะเล่นหนักเรื่องนี้เลยว่าวิธีการเนี่ยจะใช้วิธีการของเราเนี่ยไปเบลนกันอันไหนไป
ครับ
อืม
ปรับกันให้เข้ากันยังไงให้ทุกคนนี่ไป
ค่ะ
อืม
เดินทางเดียวกันแล้วก็คิดเหมือนกันและทำเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วย
ครับ